น้อง LISA ค่ะครองแชมป์ไอดอลหญิง K-POP ที่มีผู้ติดตามทาง IG มากสุดในเดือนมีนาคม สวัสดีค่ะคลิปนี้แอดมินขอเอาบทความข่าวนะคะจาก K-POP Star ค่ะที่เขาได้พูดแล้วก็อ้างอิงถึงไอดอล K-POP ที่มีผู้ติดตามขึ้นพรวดพราดอย่างรวดเร็วนะคะในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ต้องยอมรับเลยค่ะว่ามีนานี้สี่สาว BLACKPINK เขาฮอตจริงๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่ามีนาคมคือเดือนเกิดของ LALISA มโนบาลด้วย ก็เลยทำให้ IG ของน้องเนี่ยทะยานทะลุ 49 ล้านผู้ติดตามอย่างรวดเร็ว ในบทความข่าวค่ะได้เผยว่า LISA BLACKPINK เป็นไอดอล K-POP ที่มีผู้ติดตามทาง Instagram มากที่สุดในตอนนี้ แล้วก็ตามมาด้วยสมาชิกคนอื่นๆในวง BLACKPINK แล้วก็ Instagram ของวง BLACKPINK ค่ะ อันดับแรกนะคะ LISA นักเต้นหลักของวง BLACKPINK มีผู้ติดตามมากถึง 1,871,000 คนในเดือนมีนาคมปีนี้ แล้วก็ภายในสิ้นเดือนเนี่ยมีรายงานว่ายอดผู้ติดตามของไอดอลสาวชาวไทยคนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 49,125,353 คนค่ะ โดยในบทความนี้นะคะได้มีการคาดการณ์กันไว้ว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ติดตามของเธอเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจาก Blink ใหม่ แล้วก็ชื่อเสียงของเธอที่เพิ่มมากขึ้นในเอเชียตะวันออกจากบทบาทของเธอในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาด้านการเต้นในรายการ Youth With You Season 3 ของ iQIYI คนที่ 2 ที่ตามน้อง LISA มาติดๆก็คือน้อง JENNIE BLACKPINK ค่ะ ซึ่งมียอดผู้ติดตามมากถึง 1,714,900 คนในเดือนมีนาคม และภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยเธอมีรายงานผู้ติดตามทั้งหมดอยู่ที่ 42,289,454 คนค่ะ คนที่ 3 ที่ตามมาติดๆเลยก็คือน้อง ROSÉ สมาชิกวง BLACKPINK ในฐานะไอดอลหญิงคนที่ 3 ที่มีผู้ติดตามทาง Instagram มากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งในเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่ามีผู้ติดตามใหม่นะคะอยู่ที่ 1,676,400 คนภายในสิ้นเดือนมีนา ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยน้องชายมีผู้ติดตามมากถึง 38,211,519 คนค่ะ โดยได้คาดการณ์กันไว้นะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของน้อง ROSÉ เนี่ยน่ามาจากความนิยมในการเดบิวต์เดี่ยวของเธอด้วยเพลง On the Ground นะ แล้วก็ไอดอลหญิงคนที่ 4 ที่มีผู้ติดตามใน Instagram มากที่สุดในตอนนี้ ก็คือพี่ JISOO สมาชิกวง BLACKPINK ซึ่งมียอดผู้ติดตามใหม่อยู่ที่ 1,642,000 คนในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ภายในสิ้นเดือนมีนานี้เนี่ยเธอมียอดผู้ติดตามทั้งหมดอยู่ที่ 38,273,937 คนบนแพลตฟอร์มนี้ค่ะ ก็ถือว่ายังคงครองแชมป์นะคะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์ 1 อยู่นะสำหรับวง BLACKPINK แล้วก็ถ้าดูจากยอดผู้ติดตามที่มากขึ้นมากขึ้นแบบไม่แผ่วเลย ก็เรียกได้ว่านับวันก็ยิ่งมีคนตกหลุมรักนะคะ แล้วก็เข้าด้อม Blink อยู่เรื่อยๆนะยังไงคลิปนี้ก็แอดมินขอนำยอดใน IG นะคะของสี่สาวมาฝากให้ทุกคนรับชมกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ